วันนี้ดูช่องป้าเกตเขากินปูและอิจฉา แล้วเราก็ได้กินปูโดยที่ โดยที่ไม่ได้รู้ล่วงหน้าเลย ลูกสาวไป meeting ที่ชลบุรี แล้วก็ซื้อมาฝากดูดิ แล้วเขาบอกว่าถูกมากๆอาหารร้านนี้ เดี๋ยวถ้าสมมุติเขาส่ง location ส่งอะไรมามาแล้วพี่เพนจะบอก คือเขากินทั้งหมดแปดคนแต่ค่าอาหาร สองพัน แล้วก็มีเมนูอะไรอะมีปลาอินทรีทอด สามชิ้นใหญ่ๆ สองร้อยสามสิบ อย่างเงี้ย ปูแกะตั้งไม่รู้กี่จาน หอยจ้อนี่ปูล้วนๆเลย ไม่มีแห้วไม่มีอะไรผสมเนี่ย หอยจ้ออันเนี้ย แต่สีมันค้ำๆนะ แล้วมันหรือเป็นเพราะไฟห้องพี่เพนก็ไม่รู้ แล้วก็ แล้วตอนนี้คิดดูสามทุ่มแล้ว ลูกบอกต้องกินให้หมดนะแม่อย่าปล่อยให้เสียนะ แม่ก็เลยบอกว่ากินแต่กินแต่ปูแล้วกัน หอยจ้อเดี๋ยวค่อยกินพรุ่งนี้ลูกก็บอกว่ากินกินฮ่อยจ๊อไปอันนึงก็ยังดีจะได้รู้ว่าพรุ่งนี้รสจะเปลี่ยนหรือเปล่า แต่ปูเพนลองชิมแล้วเมื่อกี้กันเชียงอันนึงอย่างสด สดแบบเนื้อแน่นๆเลยอ่ะ โคตรอร่อยอ่ะ สดหวานเลยอ่ะ อืม แล้วก็เล่าต่อรู้สึกจะมีแกงส้มมียำ มีมีอีกหลายอย่างอ่ะ แล้วราคา สองพัน บาทอ่ะ โคตรถูกอ่ะ แล้วน้องเขาก็เลยสั่งกัน เพื่อนที่เพื่อนร่วมงานนะคะ รุ่นน้อง เขาก็เลยสั่งกลับบ้านกันเต็มเลย แล้วแม่ก็มานั่งกินรอบดึก มีน้ำจิ้มซีฟู้ดมาด้วย แล้วดูเขาเอาใส่ขวดยามา แต่พี่เพนคือมันสดมากหวานมากอะ พี่เพนไม่อยากให้เสียรสอะ อยากกินเปล่าๆมากกว่า อยากกินแบบไม่ใช้ซีฟู้ด จ๋อปู จ๋อปูจริงๆเลยปูล้วนๆเลย เดี๋ยวลองชิมลองชิม อือหือ อร่อยเกินบรรยาย <laughs> อร่อยมาก อย่างหอม เหมือนกินปู ผสมอะไรอะพริกไทยกระเทียมรากผักชีอะหอมมาก อร่อยมาก เกือบหมดแล้ว เมื่อกี้ไลน์ไปถามลูกว่ากินอะไรไปบ้าง แม่จำไม่ได้ เขาบอกว่ากินทั้งหมดนะ พันเก้าร้อยกว่าบาทไม่ถึงสองพันก็ตีกลมๆว่าสองพัน มีกินปูแกะหนึ่งกิโล ข้าวผัดปูจานใหญ่สองจาน ปลาอินทรีแดดเดียวสามชิ้นใหญ่ๆ จานละสองร้อยสามสิบ ฮ่อยจ๊อลูกละยี่สิบ จานละสิบลูกสองจาน ต้มยำทะเลสองถ้วย แล้วก็กุ้งดองน้ำปลากวนหนึ่งจาน เกี๊ยวปลาลวกจิ้มอีกหนึ่งจาน กินกันแปดคนคิดดูสิคะ ไม่ถึงสองพันนะแบบโคตรถูก ชื่อร้านเดี๋ยวพี่เพนพี่เพนใส่ไว้ให้ในคลิป ชื่อร้านศรีรัตน์บางพระ ร้านศรีรัตน์ปูต้ม อยู่บางพระ เออศรีราชา เนี่ยถ้าพี่เพนไปนะ เดี๋ยวพี่เพนจะต้องไปกิน